นี้มาจาก itoolmart.com นะครับ วันนี้จะมารีวิว เป็นตัวสว่านของ Makita นะครับ รุ่น HP1630kx3 นะครับ เรามาดูในกล่องครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือ แล้วก็พร้อมอุปกรณ์นะครับ เป็นดอกสว่าน แล้วก็ดอกไขควงนะครับ ตัวนี้ก็จะความเร็วจะอยู่ที่0ถึง 3,200 นะครับ กำลังไฟฟ้าที่ใช้ 710 วัตต์ ในตัวก็จะมีปรับซ้ายปรับขวานะครับ ปุ่มเปิด เรามาฟังเสียงนะครับ ปรับการกระแทกนะครับ ด้านบนปรับการกระแทก ซ้ายขวาครับ ปรับซ้ายขวา ก็ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ